ขอต้อนรับทุกท่านสู่พระธาตุนารายณ์เจงเวงครับ พระธาตุนารายณ์เจงเวงคืออหย่างครับ ประวัติคร่าวๆคือเป็นพระธาตุเก่าแก่สมัยเดียวกับพระธาตุเชิงชุมครับ แต่เป็นศิลปะการก่อสร้างแบบเขมรครับ คือองค์พระธาตุเนี่ยแบ่งเป็นหลายส่วน ส่วนฐานนี่ แล้วก็มีส่วนประกอบเป็นศิลาแลงเนาะฐานกสิภาพไปเบิ่งของจริงครับ อยู่ทางด้านครับ พระธาตุนารายณ์เจงเวง คืออีหยังครับ พระธาตุนารายณ์เชงเวง This is a sandstone monument with the terrace extending out from it a short distance. There is only one entrance situated on the terrace. Oh, over there, the entrance. And the other three doorways are false or a stone lintel depicting Krishna fighting with a lion was found together with the clapperboard on which is represents Shiva, Lord of Dance, and Vishnu. From this evidence, it can be deduced that the monument was influenced by the Baphuon period of Khmer history, and that it dates to the 10th century. Check this out. ก่อนอื่นเราจะพาทุกท่านเดินชมโดยรอบครับ We are go walking around พระธาตุเจงเวงครับ จังหวัด Sakon nakhon โอ้ทางเข้าอยู่ด้านนี้ครับ นี่ทางเข้า เราอยู่ที่วัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์ครับ จังหวัด Sakon nakhon ไอ้นี่อำเภอหยัง
อำเภอภูพานครับ
อำเภอภูพาน
ครับผม
ภูพาน District. This is the big Buddha, the temple.
หยิบดอกไม้ได้ตามกำลังตามอัธยาศัยเลยนะโยมนะ หยิบดอกไม้ได้ตามอัธยาศัยเลย ญาติโยมที่เพิ่งมาถึงที่เดินทางมาร่วมบุญกับวัดพระพุทธบาทน้ำทิพย์
พระพุทธบาทน้ำทิพย์
ก็เรียนเชิญเจริญพรจาก ปัจจัย ตามกำลังศรัทธาใส่ในตู้บริจาคเลยนะโยมนะ ดอกไม้ธูปเทียนหยิบได้ตามอัธยาศัยเลยนะโยมนะอนุโมทนาสาธุกับ
หรือว่าเอานี้ไปทิ้งก่อน
เจริญพรคณะญาติโยมที่เดินทางมาใหม่นะได้ บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ ลานเทวรูปทั้ง119องค์ที่วัด พระบาท น้ำพุ ไม่ใช่ อันนี้ชื่อวัดอันผู้พระบาทอีหยังครับ
พระบาทน้ำทิพย์ค่ะ
น้ำทิพย์อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าลานวิหารอะไรนะฮะ
ไม่แน่ใจนะ
ทั้ง119องค์เนาะ
ค่ะ สมเด็จองค์ปฐม
อ๋อสมเด็จองค์ปฐมทั้ง119องค์ นี่ครับจังหวัด Sakon nakhon อยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมครับถ้าจะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัด Sakon nakhon ไปแล้วก็ว่าได้ครับ This is เชิงชุม Temple and it's like the landmark of Sakon nakhon ไว้นี้ก็ได้
นี่แหละแต่ว่าข้างๆ
ที่เดินทางมาแล้ว